อาวุเอ็มจองชมพูเอ็มจองสีชมพู
แค่จิ้มก็นุ่มแล้วอะ
จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ YamaAim อีกแล้วนะคะใน DOitAll จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะกับ EATitAll จะกินทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ ตอนนี้เอมกำลังเดินอยู่ที่ต้องเรียกว่าเป็นย่านชื่อดังของวัยรุ่นตอนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือบรรทัดทองนั่นเองนะคะ แต่ว่าเอ็มไม่ได้เดินอยู่คนเดียวนะทุกคน เพราะว่าถ้าเอ็มเดินอยู่คนเดียวแล้วเอ็มเดินถ่ายไปด้วยอย่างเงี้ยเอ็มอาจจะสะดุดได้ต้องมีคนมาช่วยชีวิตหนึ่งคนนะคะ แล้ววันนี้พบกับเขาอีกครั้งชิดา
เย่มาอีกวันแล้ว
<laughs> คุณแบงค์เดซโซนนะคะ ที่มาเที่ยวย่านบรรทัดทองเป็นเพื่อนเอมในวันนี้นะคะ แล้วก็คอยประคองเอมด้วยนะถ้าเอมสะดุด
ได้เลย
คือต้องบอกเลยว่านี่คือครั้งแรกของเอมในการมาบรรทัดทองนะคะ ซึ่งเอมก็เพิ่งบอกแบงค์ไปเหมือนกันว่านี่คือครั้งแรกเลยเว้ยที่แบบเอมมาบรรทัดทอง ซึ่งแบงค์ก็อึ้งๆไปเหมือนกันว่าเองมันสายรีวิวยังไงวะเองยังไม่เคยมาบรรทัดทองเลย เอมมีร้านเขาเรียกว่ามีเป้าหมายในใจด้วยแหละแบงค์เอมจะมา หาหนมกิน เราไม่เน้นของคาวละแล้วก็ในใจของเอมคือเอมอยากกินปังปิ้ง อันนี้คือแบบปักหลักในใจเลยว่าเราจะต้องกินปังปิ้งที่บรรทัดทองให้ได้ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นร้านไหนนะเพราะไม่แน่ใจ คือเป็นคนไม่ชอบรอคิวด้วยทุกคน <laughs> ก็เลยอยากจะหาร้านที่แบบว่ารอคิวไม่เยอะ แล้วก็สามารถเข้าได้เลยเพื่อแบบประทังความหิวของเราในตอนนี้นะคะ เพราะงั้นขอเดินหาร้านก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านนะคะพี่ดู
A few moments later.
แบงค์แบงค์แบงค์ อันนี้ นี่ไงปังปิ้ง อุ้ยร้านเขาเปิดยังก่อน ตอนนี้เจอเป้าหมายแล้วค่ะทุกคน แล้วร้านน่าจะ อาจจะเพิ่งเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าไม่มีคนเลยนะคะ
น่าจะเพิ่งเปิดเลย
เพิ่งเปิดเหรอ
4 โมงอยู่เลย
เขาจะให้เราเข้าได้เลยไหม open แล้วอ่ะ open open ขอบคุณค่ะ <laughs> ขนมปัง เข้ามานั่งในร้านแล้วนะคะทุกคน คือน่าจะเป็นลูกค้าคู่แรก ของเขา <laughs> คือร้านเปิด 4 โมงนะคะ ก็คือมาซะตรงเวลาเลยค่ะ 4 โมงเป๊ะๆเลยนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านต้องปังนะคะ อยู่นี่แหละบรรทัดทอง เดินมาจากสวนหลวงสแควร์นิดหน่อย เพราะว่าเอ็มจอดรถไว้ที่สวนหลวงสแควร์นะคะทุกคน เรนโบว์ปังนึ่งเซตเล็กค่ะ ค่ะ เอา dip เป็นนมฮอกไกโดกับนมชมพู ค่ะ แล้วก็น้ำเอาลิ้นจี่โซดากับแดงมะนาวโซดา ไปสั่งขนมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกเราบอกเราจะกินปังปิ้งไม่ใช่เหรอ <laughs> สิ่งที่เอ็มกับแบงค์สั่งนะคะ คือน้องคนนี้ ไอ้นี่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  สาเหตุไม่ใช่อะไรเลยค่ะ เพราะว่าสีสวย <laughs> น่ารัก แล้วก็ ไม่ค่อยได้กินขนมปังนึ่งมานานเหมือนกัน เนาะก็เลยรู้สึกว่าน้องคนนี้เขาแบบน่ารักสีสวยด้วยนะคะ แล้วก็กำลังดีในพอชั่นสำหรับ2คน ก็เลย ถือว่าเรากินปังนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวไปหาปังปิ้งกินต่อ <laughs> ร้านอื่นก็ได้ <laughs> นะคะ เดี๋ยวรอขนมมานะ ทุกคนดูความน่ารักของเขาสิ <laughs> เห็นสีไหม เห็นสีไหม นี่แหละทำให้เราหลงเขาเลยก็ลืมไปเลยว่าอยากกินปังปิ้งนะคะ มาเป็นปังนึ่งแทน <laughs> อาวุเอ็มจองชมพู เอ็มจองสีชมพู
อีสีชมพูจิ้มนมชมพู ยอดไปเลย แค่จิ้มก็นุ่มแล้วอ่ะ
ตอนนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก
อืม
ช้อนนมชมพูอร่อยมาก
ชมพูอร่อยมากแต่ว่าเดี๋ยวจะลองนี่ก่อน อืม
เปิดประสบการณ์บรรทัดทองเอ็มด้วยร้านนี้นะคะ น่าทำไมเขาถึงบอกว่าบรรทัดทองคือแหล่งรวมของดี
ใช่ <chuckles>
นมฮอกไกโดบ้าง เป็นไงนะเพื่อนเมื่อกี้ จิ้มไป
หวานหวาน
หวานหวาน
นุ่ม
แต่อันนี้ดีมาก ดิฟนมชมพูคือดีมาก อันนี้ดิฟนมฮอกไกโดนะคะ
ๆอืม หวาน อร่อย
อร่อยทั้งคู่เลย เทรวมกันได้ปะ แต่ขนมปังเขานิ่มเนาะ
อืม
นุ่มเลยอะด้วยความที่เขาเป็นขนมปังนึ่งด้วยไหม ความนิ่มความนุ่มมันก็จะเลยคูณ2คูณ3เข้าไปอีกอย่างเงี้ย
พอมันนุ่มอ่ะแต่เวลาเคี้ยวๆไป มันจะแน่น
ใช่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 แบงค์พูดถูกแบงค์พูดถูกคือสัมผัสแรกอะมันดูนุ่มๆใช่ไหมมันจะแบบนุ่มฟูนุ่มฟูอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่พอเคี้ยวๆไปมันจะแน่นทุกคนคือเนื้อมันแน่นมันไม่ได้แบบว่านุ่มๆแล้วหายละลายไปเลยอะไรเงี้ยมันเป็นนุ่มแล้วก็แน่นนะคะเรียกได้ว่าเป็นสัมผัสของขนมปังที่ดีเนาะขนมปังนึ่งที่ดี
แน่น
เลยแหละ เคยรู้สึกแบบดีจังที่เกิดมาป่ะ เวอร์ไปป่ะได้กินของอร่อยแล้วรู้สึกว่าดีจังที่เกิดมาเนาะ
ดีจังเลยนะ
อวดน้องมาสคอตของต้องปัง อยากให้ดูความยุบยุบของน้องขนมปังอ่ะ ความนุ่มๆของน้องเขาอ่ะ
มันนุ่มมันเด้ง
โอ้โห
ที่จริงเราน่าจะปักตั้งแต่ชิ้นแรกๆไม่เสียดาย หมายถึง
เออเนาะ
เนาะ
ไม่ยากแบงค์เราแค่สั่งเพิ่ม
คิดดีมาก
A few moments later.
ไปสั่งขนมปังปิ้งมาเพิ่มอีกแผ่นหนึ่ง ดิฟเรามันยังไม่หมดเลยทุกคนมันไม่ได้จริงๆ ปกติเคยสั่งอะไรเพิ่มที่ไหนแล้วไม่มีมันต้องอร่อยจริงๆถึงจะสั่งเพิ่ม
ลืมบอกเลย
ขอบคุณค่ะ พี่เป็นเจ้าของร้าน
ใช่ครับ
โอ้ชื่ออะไรคะ
ชื่อเติร์ดครับ
พี่เจ้าของร้านนะคะพี่เติร์ดใช่ไหม
ครับ
นี่เจอพอดีขอบคุณมากขนมปังนึ่งเมื่อกี้ทำสะพรึงมากค่ะอร่อย
ครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะนี่ไงได้กินปังปิ้งแล้ว
เยี่ยม
ปังปิ้ง
กินเยอะๆเอมกินเยอะๆ
จิ้มเยอะๆเพื่อนมันเยอะแล้วนะเนี่ย
กินเยอะๆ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 เลย
มันจะไม่เหลือให้เรานะ
<chuckles> เดี๋ยวเสียดายอีก เนี่ยแน่นๆโอเค เนี่ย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 แน่นๆเน้นๆ
คือไม่ต้องดิฟอะไรก็ดีแล้วอะ เนยเขาชุ่มอะใช้เนยถังทอง เอมอะเป็นคนที่ชอบดูรีวิวหรือว่าพวกยูทูบเบอร์ที่เขาแบบสายมาบรรทัดทองอยู่แล้วคือดูบ่อยแต่ไม่เคยมาไงแต่ว่าร้านเนี้ยไม่ค่อยเห็นคนมาเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าทำไมไม่มากันมากันเถอะ อร่อยอ่ะมันดีเลยนะ
มันดี มันดีนะ
หวังว่าถ้าคลิปนี้ออกไป ก็อยากให้คนมาเยอะๆนะคะคือเนี่ยเป็นครั้งแรกของการมาแบบบรรทัดทองของเอมเลย
ครับ จริงเหรอ
ใช่ใช่เพราะแบบไม่เคยมาบรรทัดทองเลยพี่แล้วก็คือรู้สึกว่าอยากกินขนมปังแล้วก็แบบมาเจอร้านพี่อย่างเงี้ยอยากให้พี่ฝากร้านนิดนึงใช่ใช่
ได้ครับฝากร้านต้องฟังด้วยนะครับอยู่ระหว่างซอยจุฬา16กับ18นะครั
บรรทัดทองตรงนี้เองนะคะทุกคนต้องบอกว่าสร้างความประทับใจแล้วก็สะพรึงมากพี่ดิฟนมชมพูอร่อยมาก
ได้ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้ว่าลองดิฟอื่นด้วยนะ
อร่อยมากอร่อยมากค่ะ ได้เดี๋ยวมาครั้งหน้าแน่นอนนะคะถูกใจมากโอเคขอบคุณพี่เตยนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ปกติเราไม่ค่อยเบิ้ลกันนะแบงค์
แล้ว
แบงค์พูดเมื่อกี้ใช่เราไม่ค่อยได้เบิ้ลเลยแต่ว่า เราเข้าร้านแรกเราก็เบิ้ลไปแล้วนะคะ
ไม่กินไม่เผื่อพุงไว้ร้านอื่นเลยอะ <chuckles>
<laughs> ก็เมื่อกี้ก็ไม่ห้ามกันเลยป่ะมันก็อิ่มนะแต่ว่า ยังอยากกินปังปิ้งอยู่เลยอะ <laughs> ไปหาปังปิ้งอีกสักร้านได้ไหม โจ๊กกบเหรอ ว่าคือร้านโจ๊กที่เป็นกบจริงๆไหมทุกคน เอาเนยสดหรือเนยน้ำตาลเนยสดเรากินร้านนั้นไปแล้ว
งั้นเราอะไร
เนยน้ำตาลไหม
ในน้ำตาลก็ได้
หรือเนยนม
ในนมก็ดี
เอาเนยนม
ในนม
ตอนนี้เรานั่งอยู่ในร้าน Tea Pearl นะคะ จริงๆเขาเป็นร้านขายชาทุกคนมีชาแบบหลากหลายชนิดมากๆเลย แต่ว่าเราอยากกิน <laughs> ปังปิ้ง <laughs> ก็เลยเข้ามานั่งในร้านนะคะ สั่งปังปิ้งมาแล้ว1อันเดี๋ยวแบ่งกันกิน คือจริงๆอ่ะอยากกินมากกว่านี้นะ แต่ว่าเอ็มกับแบงค์เนี่ย ไม่มีใครห้ามใครในร้านต้องปังนะคะ <laughs> เลยทำให้กระเพาะเหลือจิ๊ดนึงนะคะ แต่ก็ยังอยากจะกินปังปิ้งเพื่อสนองความต้องการของตัวเองในการมาบรรทัดทองครั้งนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เรามารอปังปิ้งเนยนมกันดีกว่านะคะ ของร้าน Tea Pearl
Later.
ปังปิ้งเนยนมนะคะ เป็นเมนูที่เด็กๆหลายๆคนต้องคิดถึง ต้องกินให้ตอบโจทย์และจุใจคนที่อยากกินปังปิ้งบรรทัดทองในวันนี้แบบเอมนะคะ ไปโกมีความเหนียวนุ่มอยู่
นุ่ม
นุ่มอีกอะ
นุ่ม
<laughs> คิดถึงวัยเด็กไหมคะ กินบ้างกินบ้าง คิดถึงแม่ <laughs> เขาเรียกว่า เหนียวนุ่ม
อ่าถูกนุ่ม
ถ้าอยากสัมผัสรสชาติความเหนียวนุ่มเป็นยังไงนะคะ ลองมาที่ Tea Pearl ได้ แล้วสั่งขนมปังปิ้ง ขนาดอิ่มแล้วนะคะ ก็ยังหมดด้วยเวลาอันรวดเร็วมากๆ แต่ก็ถูกใจนะคะ ขนมปังเหนียวนุ่มดี ก็ตอบโจทย์ บรรทัดทองอ่ะ ร้านน่ากินเยอะมากทุกคน แบบว่าเห็นแล้วก็อยากจะลองอยากจะกินทุกๆร้านเลย เอาจริงๆเองก็เชื่อว่าร้านปังปิ้งอ่ะมันมีมากกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวจะต้องลองเดินเดินดูอีก แต่สำหรับ Tea Pearl ก็ตอบโจทย์นะ ขนมปังเนยนมรู้สึกว่าคิดถึงแม่ดี ใครอยากมาลองกินขนมปังเหนียวเหนียวนุ่มๆอย่างเงี้ยก็มาได้ แล้วก็ร้านเขามีโรตีด้วยนะคะ เพื่อจะอยากมากินโรตีกันนะ Tea Pearl อยู่ตรงซอยจุฬา10นะคะทุกคนนะ เยื้องเยื้องจุฬา10นิดหน่อย เราเจอแล้วอยู่ตรงข้ามซอยจุฬา10และนี่คือ <laughs> อันนี้ทุกที่มีนะคะ ไม่ใช่แค่บรรทัดทอง บรรทัดทองก็มีเซเว่นเหมือนกัน <laughs> ไม่ไหวแล้วต้องการร่างกายต้องการแบบน้ำอัดลม นี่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  นี่นี่ แบงค์แบงค์กินอันนี้กินอันนี้ อยากกินที่มันเป็น ขนมปังแบบเสียบไม้เสียบไม้อ่ะ
ไม่ไงมีนะ
เออ นี่ไง โอ้
เห็นปะ
เอาชิ้นปังคาราเมลไม้หนึ่งค่ะ
เยอะไปแย่เลย
คาราเมลหวานมากไหมคะ
ลองชิมดูไหม
อุ้ยชิมได้ด้วย
แกทักผ่อนไว้ได้
โอ้ดีดีไม่หวานมากตอนแรกหนูกลัวคาราเมลมากเพราะว่าปกติกลัวแบบหวานเลย อันนี้ได้ ปกติแหละ ได้มาแล้วเป็นปังชิ้นปังปังลูกชิ้น
ลูกชิ้นขนมปัง
ลูกชิ้นขนมปังราดคาราเมลนะคะเมื่อกี้คุณลุงเขาให้เอ็มชิมคาราเมลด้วยเพราะว่ามันไม่หวานมากเพราะเอ็มเป็นคนกลัวความหวานมากค่ะทุกคนแต่ว่าคาราเมลนี้คือไม่ได้หวานมากนะคะใครที่เป็นสายคาราเมลก็มาลองกินได้ตอนนี้
ยังไงสิ
เข้าใจความรู้สึกปลาสวายป่ะ
เดี๋ยว
อย่างที่เห็นว่าเอ็มกินคำเดียวหมดได้นะคะ มันก็อยู่ในขนาดที่กำลังพอดีอันนี้ไม้ละ40 บาทเองทุกคน อร่อยคาราเมลคุณลุงดีมากเลยคาราเมลดีมากเลยค่ะ แนะนำนะคะ มาลองดูซิซอยจุฬา46ถ้ามานิดนึงก็ถึงแล้วนะคะ หาง่าย อร่อยด้วยเดี๋ยวเหลือไว้ให้แบงค์กิน
โอเค
ค่ะ มีความสุขมากกับปังปิ้งของเอมในวันนี้นะคะ อร่อย เราคงต้องพอกับบรรทัดทองในวันนี้ <laughs> แค่นี้ เพราะว่าแน่น
ไม่ไหวแล้ว
ขนมปังเหรอแน่น
พุงเนี่ย
พุงเนี่ยนะ เอาจริงๆอ่ะ ร้านขนมปังปิ้งวันนี้ที่ไปอ่ะทุกร้านอ่ะขนมปังเขาดีหมดเลยเนาะ รู้สึกว่า
มันนุ่ม
มันนุ่มแล้วมันก็อร่อยมีคนบอกว่าบรรทัดทองคือแหล่งรวมของดีก็คือเชื่อแหละ จากใจคนที่แบบว่าไม่เคยมาบรรทัดทองแล้ววันนี้มาครั้งแรกนะคะวันนี้มาตะลุยเรียกว่าตะลุยของหวานไงใช่ป่ะเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเราจะมาตะลุยของคาวบ้างดีกว่าวันนี้ก็ ขอฝากทั้ง3ร้านแล้วกันนะคะที่วันนี้เอ็มได้ไปตั้งแต่ร้านแรกร้านแรกคือร้านต้องปังเนาะ อันนี้ก็เขาจะมีแบบขนมปังปิ้งปังนึ่งแล้วก็เหมือนจะมีแบบบิงซูที่ใส่ขนมปังคือร้านเขาก็จะเด่นในเรื่องของขนมปังนั่นแหละค่ะอันนี้ก็คือแบบสะพรึงมากเพราะว่า <laughs> อร่อยอร่อยตั้งแต่ร้านแรกแล้วทำให้เอ็มกับแบงค์เนี่ยต้องเบิ้ลตั้งแต่ร้านแรกส่วนร้านที่2คือร้าน Tea Pearl นะคะ Tea Pearl ก็เรียกว่าน่าจะเป็นร้านที่ขึ้นชื่อในเรื่องของชาแหละแต่ว่าเราก็ไปกินปังปิ้งเนาะเพราะว่าความวอน ปังปิ้งของเอมนั่นเองนะคะ ไม่ผิดหวังสำหรับ Tea Pearl เนาะใครที่อยากจะลองก็ไปลองได้นะคะ ส่วนร้านที่ 3 เรียกว่ามาเป็นสตรีทฟู้ดเลยละกัน เพราะว่าอยู่ริมถนนเนาะอยู่ข้างหน้าแถวแถวร้านราเมงนะนะคะ หาได้ง่ายเหมือนกัน ก็จริงๆอยู่ถัดมาจากร้านต้องปังนิดเดียวเองเนาะอันนี้ก็คือแปลกใหม่เพราะว่าไม่เคยกินแบบว่าขนมปังที่เป็นรูปแบบประมาณนี้ถือกินง่าย แล้วก็คาราเมลของคุณลุงเขาก็คือไม่หวานมากด้วย เพราะเอมเป็นคนที่กลัวคาราเมลหวานๆมากๆ เป็นคนชอบกินของหวานนะ แต่แบบไม่ชอบแบบหวานจัดอะไรเงี้ย ซึ่งคาราเมลของร้านมาลองดูสิก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ ใครที่ เป็นคนที่ไม่ชอบหวานมากแบบเอมเอมรู้สึกว่าก็มากินได้นะ แล้วราคาก็ไม่แพงมากด้วยค่ะ สมเหตุสมผลอยู่ เดี๋ยวเดินเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเดินเดี๋ยวหยุดเพราะว่าบรรทัดทองตอนนี้คนเยอะมากทุกคนมันต้องเดินห้ามหยุดแต่ตรงเนี้ยมันน่าจะได้ที่ที่หยุดแล้วแหละเพราะงั้นก็มาปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะคะสำหรับใครที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่ง
ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่อันนี้
อ่า
ตรงนี้ตรงนี้ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเอมนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันต่อว่าในคลิปต่อไปเอมจะพาทุกคนไปทำอะไรไปที่ไหนแล้วก็ไปกับใครอีกนะคะ แล้วจะเป็น EATitAll หรือว่า DOitAll ธรรมดาปกติก็ลองติดตามรับชมเอมต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ ขอกลับบ้านก่อนไม่ไหวแล้ว
แน่น
อิ่มแล้วง่วงนอนมากนะคะ
แน่นมาก
ประทับใจมากสำหรับบรรทัดทองครั้งแรกและคิดว่าน่าจะมีครั้งถัดๆไปอีกนะคะ ก็รอติดตามชมเอมกันนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณแบงค์ที่พามาที่บรรทัดทองด้วยนะคะ เรารู้ที่จอดรถเพราะว่าแบงค์เนี่ยเพราะเราก็รู้จะจอดที่ไหนเหมือนกันนะคะโอเคค่ะเพราะงั้นวันนี้ขอปิดคลิปไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้เอมกับแบงค์ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย